สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงจักรวาล Multiverse ของ Marvel กันนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเรื่องราวของ Multiverse หลักๆเนี่ยนะครับผมที่จะเกิดขึ้นน่ะก็จะเกิดขึ้นใน 3 ที่หลักๆ ถูกไหมที่เรารู้กันมาในตอนนี้นั่นก็คือซีรีส์โลกิซีซั่น2ที่จะมาถึงนะครับหรือรวมไปถึงซีซั่นแรกที่ฉายไปแล้วด้วยก็ตาม ก็เรียกได้ว่าก็เรียกรวมๆว่าซีรีส์โลกิกันละกัน จากนั้นนะครับผมก็จะมี Spiderman No Way Home ถูกไหมที่เกี่ยวกับ Multiverse โดยตรงเลย แล้วก็เรียกได้ว่าจะมี Doctor Strange อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น 3 เรื่องหลักๆ ที่เกี่ยวกับ Multiverse ในตอนนี้นะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าหนังที่น่าสนใจที่สุดของ Multiverse ในตอนนี้ก็คงจะมีแต่ Spider-Man ถูกป่ะทุกคนเนี่ยโอ๊ยไม่มีใครพูดถึง Doctor Strange หรือว่าพูดถึงโลกิกันเลยครับทำไม Spider-Man มันถึงน่าสนใจล่ะ ก็เพราะว่ามันข้าม Multiverse ไปยังจักรวาลโซนี่ยังไงเลยครับผมการเอาตัวร้ายจากหนัง Spider-Man ของแซมเรมี่มาจากหนัง Spider-Man เวอร์ชัน The Amazing Spider-Man มา หรือรวมไปถึงตัวละครเวนอมเองก็ตามเนี่ยนะครับผมก็จะเข้ามาสู่ในเรื่องของ Spider-Man ด้วย มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่า Spider-Man เนี่ยกลายเป็นหนังที่น่าสนใจที่สุดในช่วงที่มาถึงนี้เลยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงกันว่าทำไม Spider-Man เนี่ยนะครับผมถึงดูยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า Avengers ซะอีกนะครับหนึ่งเลยนะครับผมง่ายนิดเดียวเลยนะครับไออเวนเจอร์เนี่ยมันเป็นการรวมของจักรวาลมาเวลอะถูกป่ะ มันก็เป็นหนังฮีโร่เดี่ยวๆเดี่ยวๆแยกกันออกไปอะครับผมซึ่งอันเนี้ยการมารวมกันน่ะถามว่าว้าวไหมมันว้าวนะครับผมมันยิ่งใหญ่มากๆเลยดูอย่างตอน อเวนเจอร์ Endgame เข้าโรงดิมัน hype มากๆเลยนะครับแบบทุกคนเนี่ยอยากดูอยากไปรู้บทสรุปกันหมด ซึ่งสิ่งที่ทำให้อเวนเจอร์ Endgame อะมันสุดยอดมากๆเลย เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะหนึ่งเลยนะครับผมการปูทางมาจาก Infinity War ยังไงล่ะมันเป็นเรื่องที่ต่อกันเรื่องนี้มันเป็นเหมือน part 2นะครับผมที่จะจบอย่างยิ่งใหญ่ มันก็เลยดูยิ่งใหญ่มากๆ แต่ถ้าดูโดยสเกลกันจริงๆแล้วเนี่ยอเวนเจอร์อาจจะใช้หนังเยอะกว่าถูกไหมแต่ Spider-Man นะครับผมสิ่งที่มันแจ๋วยิ่งกว่าอเวนเจอร์เนี่ยแบบว่าอเวนเจอร์เองก็ทำไม่ได้นะครับผมคือเป็นสิ่งที่มันต้องแบบพอเหมาะพอเจาะกันเหลือเกินมันพอดีเหลือเกิน นั่นก็คือการที่เคยมีการทำ Spider-Man เนี่ยออกมาอยู่แล้วถูกไหมแล้วทำออกมามีหลายเวอร์ชันนะครับผมแล้วทุกเวอร์ชันเนี่ยแม้ว่าอาจจะมีอันที่คนชอบมากๆกับคนไม่ค่อยชอบ แต่โดยรวมเนี่ยก็คือคนชอบ Spider-Man หมดเลยนะครับผมยิ่งแบบโทบี้แม็กไกวร์เนี่ยคนยิ่งชอบมากๆเลยทอมฮอลแลนด์คนก็ชอบนะครับผมแอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยคนก็ชอบเหมือนกันแต่อาจจะน้อยหน่อยนะครับผมแต่หมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่เคยถูกสร้างมาก่อนแล้วไง มันเป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยจดจำกันมาก่อนแล้ว แต่ลองเทียบกันเนี่ยอย่างแบบใน Iron Man เนี่ยนะครับผมให้นึกถึง Iron Man ก่อนที่จะมาเป็นตัวของแบบว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เราก็คงนึกไม่ออก หรือว่า Thor ก่อนที่จะเป็นคริสเฮมเวิร์ดก็นึกไม่ออกนะครับผม Captain America ก่อนที่จะเป็นคริสอีแวนเนี่ยมันก็นึกไม่ออกไง มันทำให้เนี่ยแหละคือไอดอลรุ่นแรกของเรา แต่อย่าง Spider-Man อ่ะเราเห็นทอมฮอลแลนด์มาแล้วเราชอบก็จริง แต่ เรายังมีภาพจำนะครับผมเป็นไอดอลในวัยเด็กของพวกเรานั่นก็คือตัวของ Spider-Man Tobey Maguire Spider-Man แบบ Andrew Garfield ก็เท่เหมือนกัน แล้วท่านผู้ชมลองนึกดูดิว่าพวกเขาเป็นไอดอลของเด็กๆในยุคที่ตอนนี้โตแล้วนะครับผมมันทำให้เกิดอะไรอ่ะ Spider-Man พอจะรวมกันทุกภาคเนี่ยมันยิ่งทำให้เกิดความ hype ขั้นสุดยอดไปเลยถูกไหมนะครับผมแฟนคลับของโทบี้แม็กไกวร์ก็อยากจะดูหนังเรื่องนี้แฟนคลับของแอนดรูว์การ์ฟิลด์ก็อยากจะดูหนังเรื่องนี้หรือรวมไปถึงเด็กๆในยุคนี้ที่เป็นแฟนคลับทอมฮอลแลนด์เนี่ยก็คงจะอยากรู้เฮ้ยว่าถ้า Spider-Man 3 คนมารวมกันจะเป็นยังไงมันจะสู้กับวายร้ายที่มาเป็นกองทัพยังไงนะครับผมแล้ววายร้ายเนี่ยถูกดึงมาจาก saga ของตัวเองทั้งนั้นเลยไม่ใช่เป็นวายร้ายคนใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยวายร้ายตัวนี้เก่งว่ะเราต้องไปเอา Spider-Man จากหลายๆจักรวาลมาสู้ไม่ใช่อันนี้คือเรียกได้ว่ามันเป็น multiverse วายร้ายตัวคลาสสิกมันก็กลับมาแล้วบางคนเนี่ยดูหนังนะถูกป่ะเราไม่ได้ชอบเป็นแค่ฮีโร่แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของหนังมากๆเลยก็คือตัวร้ายถูกไหมเลยครับผมอย่างตัวของ Doctor Octopus เนี่ยก็เท่มากๆหรือว่า Green Goblin เนี่ยมันก็ iconic มากๆเลยการที่ได้เห็นอะไรพวกนั้นเนี่ยมารวมกันมันทำให้ความรู้สึกอะมันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าอเวนเจอร์อีกอเวนเจอร์มันเป็นแบบรุ่นแรกมาแบบอยู่ใน plane เดียวกันนะอันนี้มันแบบข้ามกาลเวลามาเลยข้ามจักรวาลมาเลยมันยิ่งดูยิ่งใหญ่เข้าไปอีกนะครับผมและประเด็นแค่นี้เนี่ยผมก็คงจะพูดได้แล้วล่ะว่ามันดูแบบ grand มากๆมันดูเวอร์มากๆเลยมันดูเจ๋งมากๆเจ๋งยิ่งกว่าอเวนเจอร์ซะอีกถูกไหมในความคิดของผมเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าอเวนเจอร์เจ๋งกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยแต่บอกไว้เลยว่านอกจากการที่จะมี Spider-Man มารวมกันการรวมกันของเราตัวร้ายของ Spider-Man เนี่ยนะครับผมยังมีสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นอีกนั่นก็คือ1เลยนะครับในหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมี Doctor Strange เข้ามาเกี่ยวด้วยเท่ากับว่านอกจากตัวของ Spider-Man แล้วจะมีฮีโร่คนอื่นเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรื่องอย่างแน่นอนตอนนี้ก็เห็นไปแล้ว2คนนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Doctor Strange กับวองถูกไหมแล้วในระหว่างเรื่องราวเนี่ยยังไงทอมฮอลแลนด์ก็ต้องมีการระลึกถึง Ironman อย่างแน่นอนจะระลึกถึงแบบไหนไม่รู้แต่ต้องมีการ mention ตัวของโทนี่สตาร์กออกมาอย่างแน่นอนนะครับผมจะมาน้อยมาเยอะไม่รู้แต่มาแน่ๆแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมองค์ประกอบถัดมาที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันสุดยอดมากๆแล้วเป็นหนังที่ผมรอดูมากๆเลยก็คือนอกจาก Spider-Man แล้วนะครับผมจะ saga มารวมกันเลยถูกไหมหรือรวมไปถึงในจักรวาล MCU เองแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้นะครับผมรวม2อย่างยังไม่พอยังเอาโซนี่มาด้วยนะครับผมจักรวาล Spider-Man ของโซนี่แบบเต็มๆเลยเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Spider-Man เลยแต่เป็นตัวละครที่อยู่ในแฟรนไชส์ Spider-Man ก็เอามาด้วยนะครับผมและตัวละครนั้นจะเป็นใครไปได้เลยครับนั่นก็คือตัวของเวนอมยังไงเลยครับผมเวนอมเองก็จะเข้ามาร่วมในบทนี้แล้วแล้วเวนอมเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นเหมือน anti-hero แต่ก็มีความเป็นฮีโร่เยอะถูกป่ะเท่ากับว่า Spider-Man 3 คนเนี่ยอาจจะยังไม่พอในการที่จะต่อสู้ด้วยซ้ำไปนะครับผมกับเหล่ากองทัพวายร้ายที่จะมาจาก multiverse เราจะได้เห็น Spider-Man ร่วมมือกับทั้ง Doctor Strange แล้วก็ Spider-Man จาก multiverse และรวมไปถึง Venom ด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้โหมันเจ๋งมากๆเลยแบบนี้แปลว่ามอร์เบียสนั้นจะเข้ามาด้วยไหมถ้าเข้ามาด้วยนะมันจะกลายเป็นหนัง crossover ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมแบบว่าข้ามกันทุกแบบแหกทุกกฎเจ๋งแบบไม่รู้จะเจ๋งยังไงแล้วนะครับผมแค่นี้ก็คงจะเป็นเหตุผลพอได้แล้วเนาะว่าทำไม Spider-Man No Way Home นั้นถึงเป็นหนังฮีโร่ที่เรียกได้ว่า ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า อเวนเจอร์ ซะอีกนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าโดยรวมเนี่ยผมก็ขอย้ำทุกครั้งนะครับว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวบางคนที่แบบว่าโอ้ยชอบ อเวนเจอร์ มากๆอาจจะบอกว่า อเวนเจอร์ มันใหญ่กว่าก็ได้นะครับไม่ได้ผิดอะไรเลยคือถ้าพูดถึงในสเกลสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังอะอเวนเจอร์มันอาจจะดูยิ่งใหญ่มีฮีโร่หลายคนเยอะมากๆเลยถูกไหมแต่หมายถึงว่าถ้าเราพูดถึงมุมมองในการสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาอเวนเจอร์เองมันอยู่ในของ Marvel ทั้งหมดอะมันสร้างง่ายยิ่งกว่า Spider-Man ภาค 3เนี่ยเยอะมากๆเลยถูกไหมการจะสร้าง Spider-Man ภาค 3 นี้ได้เนี่ยต้องไปหาคนหาอะไรจากทั่วทุกสารทิศอะไรมาเต็มไปหมดเลยมันดูแบบเยอะมากๆแล้วมันก็ใช้เวลาในการสร้างค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมยังไงก็รอดูนะครับว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นเช่นไรบอกกันเลยว่าสำหรับผมเรื่องนี้นี่คือยิ่งใหญ่ที่สุดของ Marvel แล้วล่ะ Spiderman No Way Home นี่แหละมันจะเป็นก้าวสำคัญมากๆของ Marvel เลยนะครับผมและเดี๋ยวถ้าในอนาคตเนี่ยจะมีเรื่องใหญ่กว่านี้ออกมาก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ